หนึ่งนาทีกับกปถ.
รถยนต์ที่ผ่านการดัดแปลงโหลดเตี้ยนั้นมีโอกาสส่งผลให้ระบบบังคับเลี้ยวผิดปกติ อีกทั้งยังส่งผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัย เนื่องจากว่ามีระยะและขอบเขตในการมองเห็นเส้นทางที่จำกัด ขณะที่การปรับแต่งรถด้วยการยกสูง จะส่งผลต่อการทรงตัวขณะขับรถ โดยเฉพาะการเข้าโค้ง และหากต้องขับรถด้วยความเร็วสูง จะส่งผลให้ยางไม่ยึดเกาะถนน เท่ากับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดรถพลิกคว่ำหรือหลุดโค้งได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ล้อแม็กกับยางหากไม่สมดุลกับรถอาจเสี่ยงต่อยางระเบิดได้เมื่อขับในสภาพถนนที่มีความขรุขระและหากขอบกระทะล้อแม็กบางเกินไปอาจส่งผลให้ยางเสื่อมสภาพเร็วขึ้นทำให้มีความเสี่ยงให้เกิดยางระเบิดได้เช่นกันลดเสี่ยงเลี่ยงภัยร่วมสร้างวินัยรักษากฎจราจร
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม